ชาญสปีด ผาดังนะครับ แล้วชุดล้อฟาคอน นี่ตัวสายฟ้านะครับ
พอสเลย
ของชาญสปีด เดี๋ยวดูยางกันหน่อยนะครับ <coughs> โอ้ข้างหลังนี่
รันไอ้มันเป็นเป็นนะจะเลือกที่
อันนี้เว็บร้อยยี่ห้า
ข้างหลังนะครับหกสิบ ทับร้อยเลยนะครับนี่
รุ่นอารุ่นนี้อ่ะ
หกสิบทับร้อยนะครับ
ตรงเลย
คันนี้ปั้นใหม่นะครับพรุ่งนี้น่าจะแล้วเสร็จ ข้างหน้า
ไฟเบอร์นี่สั่งหมดเอง
เท่ากันนะครับหกสิบทับร้อยสิบเจ็ด
แต่เดิมๆอย่างไม่เคย
นะครับ จากซาก จะเป็นรถสวยแล้วนะครับ
ได้
โหลดสองนิ้ว
ว่างูอาเปียงูอาจจะแต่ละเลยใจ
พรุ่งนี้แล้วเสร็จนะครับได้ฟังเสียงแน่นอน ชุดไฟบงไฟเบอร์ใหม่นะครับ อ่านี่ครับให้ดูกล่อง ซี ดี ไอ กันก่อนนะครับนี่
หานนั่นแม่ปอกปอกมุกลือละ
Power Max นะครับ
มุนมาคำมุนมาคำ
จัดจ้านเลยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่
รีได้เจ็ดเอ็มเลย
พรุ่งนี้รุมเลยเด้อจะได้เสร็จเด้อ
อืม
สงสารเจ้าของกล้าละ
กี่เมย์ไปเลย
อ่าพรุ่งนี้นะครับคอยมา ติดตามชม อี พี สองนะครับ
มองจอเจียง